สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะโอนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงกระเจี๊ยบนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ผงพอกหน้าตัวอื่นใช้แทนได้เลยนะคะในส่วนของผงกระเจี๊ยบนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวได้อย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นและยังฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ในในกระเจี๊ยบนะคะก็จะมีสารกลูตาไทโอนนะคะซึ่งสารตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะใช้ผงกระเจี๊ยบอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ มะขามป้อมผง สารพัดผงพอกหน้าที่เราใช้ ใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะคือโยเกิร์ตนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะในสองโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ กะเอาเลยค่ะตามใบหน้าของเราเลยนะคะ เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันก็จะเป็นเนื้อที่เนียนสวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนใครมีแปรงแค่แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนาๆกว่านี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ